ก็ให้เพื่อนขึ้นมาฉีด
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นอยู่วัดข้างล่างอยู่
ใส่บาตรแล้วก็มา จาน เจียว
เดี๋ยวมารับพรกันนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้มาแล้ว
ฮะ
เนี่ยอ๋อ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพ ปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวานทรสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภรังภวตุสัพพมังคะรังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคะรังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนัสทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคะรังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุถีภวันตุเต
สาธุสาธุ
เสียงนกอะไรประดอน
ไม่รู้
อืม
ก็เขียนดงเนาะ
ไม่ใช่น้ำลาน
เขียนดงเนาะ
หุงข้าวก็ลืม ลืมกดหม้อขึ้นไปดูแล้วอ้ามันยังไม่พดอยู่โอ้ยทันอยู่บ่เนาะวะ เอามีดมันไปเก็บผักขามันไปอยู่ห้องน้ำหาแล้ว ตั้งผูว่าคนไม่เห็นเจ้าถือลงมา
โอ้ยมังม่วงแก้วนั่นไงสามสี่ลูก
อ้ามะม่วงอาจารย์น่ะเป็นแล้วน่ะ มะม่วงแก้วอาจารย์เป็นแล้วนะ สูงมันสูงอาจารย์ไม่ห่างลง
รู้สึกว่า ถ้าเราจะมาขึ้นมารู้สึกว่า
<laughs> พระอาจารย์เอาเต่าแบบนี้นะ ทำไมไม่ เอาแบบนี้สิ มันโดนแสง โน เดี๋ยวหนูก็จะเอาแต่ของหนูนะเอาไว้บนหลังคา อันนี้ อันนี้ไฟออกอันนี้ต้องแบบนี้ พระอาจารย์เอาไฟออก ที่อัน แม่แม่ เอฟ ซี เอามาถวายวัดนะคะนี่ ไม่ไม่ไม่ได้ใส่ข้างบนเดี๋ยวหนูต้องหาหลักมาใส่ละเดี๋ยวให้นาเปิ้ลทำให้ เอาไว้บ้านเนาะนี่สว่าง เอามันรับแสงเดี๋ยวกลางคืนมันก็ส่องไฟ <laughs> เดี๋ยวชวนประดอนมาหาหาจะลงในแถวนี้เยอะเลยนู่นเนาะ เจ็ดศอกแปดศอก กลัวมันหักเมื่อวานไปยกยอเดี๋ยวค่อยมาหาตัดเอา มันเอาง่ายแม่มันยาวแถวนี้นะอยู่แถวโน้นมันอันนั่นนะเห็นไหมลำยาวๆ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปถากหญ้านะ ใครอยู่ดอกหญ้าหวายสะออกมากลางๆนะ ถ้าหญ้ามันเนี่ยก็ แต่ว่าอันนี้มัน พอดูมันจะแฉะหรือเปล่า เดี๋ยวพากันไปถากดู เขียวแล้วเด้อ โอ้มีต้นมะคอด้วย เสร็จหนูรู้แล้ว <laughs> สงสัยจะเป็นลูกคอหวานนะนี่พระอาจารย์โอ้ยไม่ได้สำรวจเออมีมะคอหวานกินด้วยไหมรักนี่ เป็นพวงๆเลย ดกมากแต่มันต้นเล็กสงสัยจะเป็นลูกคอหวาน เดี๋ยวหาสำรวจของกินก่อน <laughs> ถึกใจแล้วบัดนี้ถอนเอ้ย <laughs> มีหมักคอแล้วเดี๋ยวหาต้นหมักเม่าก่อน <laughs> แต่อยู่สวนหนูมีต้นหมักแฟนนะแต่หนูก็ยังไม่เคยกินอยู่มันยังไม่ทันได้เป็น เอาต้นหมักเงียวไว้ตะมอกไป ฟันทิ้งแม่หนูบอกไอ้เนี่ยมีต้นมะขามป้อมแล้วต้นหนึ่งนี่ ต้นนี้จะเป็นต้นมะขามป้อมนี่ไงมะขามป้อม อันนี้ต้นขี้เหล็กต้นมะขอ ถ้าปวดหัวเป็นอะไรก็นะเอาต้นไม้เป้านะ มาต้มน้ำร้อนพรมหัว อืม หรือเปล่า แต่ว่าอยู่ไฟนี้ยายจะเอาใส่หม้อน้ำร้อนนะต้มอาบนะแล้วมันก็จะเย็นหัวนะโบราณเขานะ มันจะเป็นยาสมุนไพรใบเป้าแก้อยู่ไฟนะแม่ ถ้างั้นนะเวลาอยู่ไฟนะเราก็จะเอาอัน ขี้เถ้าโบราณเนาะจะเอาขี้เถ้าขึ้นมานั่งนะแล้วก็เอาใบเป้านี่ปิดจากสามสี่แผ่นนะแล้วก็นั่งโบราณเขาเขาสมานแผล อืม เชียงนกเชียงกาไปละ บ้านเราอยู่กับภูเขานะถ้าไม่มีภูเขาในบ้านเราก็ไม่ไม่ค่อยมีของกิน เหมือนเห็นไหมอยู่แถวทุ่งเขานะเขาไม่มีภูเขาเนาะแล้วเขาก็แบบ ทำไร่ทำสวนหมดไงที่ไร่ที่สวนเขาเยอะแต่บ้านเรานะที่ไร่ที่สวนน้อยแต่ภูเขาเยอะไง เราอยู่กับธรรมชาติแต่ของกินเราก็เยอะเหมือนกัน แต่ก็ยังว่าละบางครั้งเราก็ไม่ทัน ทางอื่นเขามาไงเราก็แบบห่วงไร่ห่วงสวนเราก็ทำแต่งานบางครั้งก็ไม่ได้ขึ้นไปไงพวกเราหาแค่ถึงถึงเที่ยงเราก็มาแล้วไปหาอยู่หากินแถวเขาอะนะ แต่ทางอื่นเขามาเนี่ยเขามาทั้งวันไง แล้วของพวกเรามันก็จะหมด ไป เดินเลาะหาขะโจก่อนนะ <laughs> เอาไปแล้วก็ตากแดดไว้ลุงไหวบอกว่าถ้าเราเอาไปแล้วเราต้องตากแดดไว้นะไม่ใช่ว่าเราเอาไปแล้วใช้เลยนะ ใหญ่ ต้องขึ้นเอาไม่ได้ กว่าจะได้นะเดินเลาะ บอกให้หามละหามเราให้เอื้อยหน่อยเด้อเออเออบอก นี่ ต้องขึ้นเอา อันนี้พระอาจารย์เอามาสร้างอะไรเนาะนี่ เดี๋ยวต้องมาส่องหา ได้แล้วนู่นสองสามอัน เราต้องหาลำลำเหลืองๆมันนะแม่เป็นปีสามปี ถ้าลำสามปีนี้มันจะทนหน่อย ลำน้องๆมัน นี่ลำนี้นะมันจะทนนี่ เอาไปก็ได้เอาไปแปลงเอาเอาไปมัด มันโค้งก็ทำได้อยู่ อันนี้ข้างบนนี้จะเป็นห้องน้ำพระเป็นศาลาน้อย พระอาจารย์ก็ทำแต่ศาลานะ ถ้าพระมาเยอะๆเนี่ยก็จะได้มีที่อยู่กันไง เยอะอยู่นนทางนู้น ถ้าถ้าขึ้นเขานี่มันก็ถ้าเขาภูเหล็กไฟแล้วนะไม้มันจะแก่น ไงได้แล้วอันนึงตัวนู้น <laughs> ได้แล้วตัวนึงอันนู้นสองอัน สี่ศอกห้าศอกพอได้อยู่ ถ้าหกเจ็ดศอกนี่มันหายากถ้าสี่ศอกห้าศอกนี่ได้ ไม้มันเยอะอยู่ไม้สั้นนะ บางครั้งก็เอาอันใหญ่มันหนักมันไม่ค่อยถูกไงเอาอันเล็กนี่หมานนะ ขาวบ่ะขายอประดอนน้ำมันหมานหรือว่ามันเป็นกับวันก็ไม่รู้ ค่ะ อันนี้จะเป็นโรงเรือนเก็บของพระอาจารย์นะ อันนี้จะเป็นศาลาปฏิบัติธรรมเมื่อกี้นี้ พระอาจารย์ก็จะปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนั้นหน้าลานนั้นค่ะ ไปไหนก็ไปด้วย เมื่อวานคุบไก่น้อยเขาตายสองตัวหมาห้าหกตัวหกตัวเมื่อวาน อีตุลาสอง อีมิถุนาแม่อีมิถุนาแล้วก็อีสาม <laughs> ไก่ประโมตายสอง ไม่ไหวไม่ไหว เยอะเกินแล้วแม่ รวมทั้งคนทั้งหมายี่สิบเอ็ด <laughs> แมวด้วย <laughs> สนุกจังเลย วันนี้เอาข้าวให้เด็กๆกินเลยแหละก็เลยมาเอา กลัวไม่ได้ลงไปอีกนู่นน่ะเที่ยงนึงเลยถึงจะได้กลับบ้าน บรรยากาศฝนตก แต่ก่อนก็ขึ้นมาทำกับข้าวข้างบนนะป้าดอนกับป้าเวิร์น อันนี้ทำขึ้นมาแล้วเราสบายนะแม่เราไม่ต้องทำอีกเราทำเสร็จแล้วก็มาก็ ถวายเลยเสร็จพอดี ชุ่มฉ่ำ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ